สวัสดีครับ kanchit เกษตรออนไลน์ครับวันนี้จะมา เปลี่ยนถุง นะครับมะยงชิดนะฮะอันนี้มะยงชิดอันนี้เป็นต้นใหญ่ครับแต่ถุงมันเล็กก็จะเปลี่ยนเป็น อันนี้เราตัดลงมาแล้วนะครับว่า หลายวันแล้วนะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นถุงใหญ่ครับเพราะถุงเดิมมันเล็กเกินนะ มาเริ่มกันเลยฮะ ก่อนอื่นตัดเชือกก่อนนะครับพันธนาการ <laughs> ปาดที่ตูดก่อนนะครับปาดตูด ถุงก่อนนะฮะ นี่ ครับอย่าเพิ่งไปนั่นนะฮะนี่ปาดถุงไว้อย่างนี้นะฮะ เวลาปลูกก็เหมือนกันนะทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกลงหลุมนะฮะ ถุงอันนี้เป็นเบอร์12นะครับ อะไรคูณอะไรนะจำไม่ได้ <laughs> แล้วเราไปปาดข้างใน ในถุงนะฮะ มันจะได้ไม่แตกนะครับถุงไม่แตก ดินนี่ก็ผสม แกบนะฮะ ผสมแกบ ตำรอบๆข้างนะครับอันนี้นะฮะ ตำ รอบๆข้าง ต้องตำให้แน่นหน่อยนะฮะ เรียบร้อยฮะ อันนี้นะครับ ที่พันธนาการเนี่ยเราตัดออกได้เลยนะครับ ตัดออกได้เลยนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะรัดจนคอด นะฮะเครื่องพันธนาการเนี่ย ต้องตัดออก เนี่ย โอเคเสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งต้น นี่ฮะ
วิธีการยก
อ๋ออันนี้วิธีการ มัดเชือกไว้สักหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อที่เวลาเรายกเราจะใช้ยกแบบนี้นะฮะมันจะได้ไม่หลุดนะฮะ ไม่มีการโยกนะฮะ อันนี้คือ ที่ทำไว้ฮะนี่เปลี่ยนไว้หลายๆอัน นี่คือมะยงชิดนะนี่มะยงชิด อย่างอื่นก็ทำได้นะครับขนุนก็ทำได้นะฮะ ที่ เราทาบไปแล้วมันกิ่งใหญ่เราก็สามารถทำ เปลี่ยนถุงเลี้ยงไว้ได้ครับอันนี้มันก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะฮะ โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ